สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่เมือง Puerto Eguazu นะครับ ซึ่งเป็นเมือง ชายแดน 3 ประเทศระหว่าง อาร์เจนตินา ปารากวัย แล้วก็บราซิลนะครับ ก่อนนอนเมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ ไม่ใช่ เมื่อวานนี้ไปเที่ยวน้ำตกอีโกซูมา ก็ครึ่งวันแรกก็ ไป ดูฝั่งอาร์เจนตินา ครึ่งวันที่2ก็ข้ามไปเดินดูฝั่งบราซิลนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก่อนนอนก็ ตั้งใจว่าจะตื่นแต่เช้า แล้วก็ จะเดินไปที่ สามเหลี่ยมทองคำว่างั้น <laughs> สามเหลี่ยมทองคำบ้านเราลักษณะคล้ายๆกันคือ เป็น แม่น้ำ แบ่งพรมแดนแล้วก็ เป็นชายแดนระหว่าง3ประเทศก็คือ อาร์เจนตินา เปรู แล้วก็ปารากวัย คล้ายๆบ้านเรา คล้ายๆสามเหลี่ยมทองคำบ้านเรา ก็ระยะทางจากโรงแรม ไปที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยประมาณ3กิโล แล้วก็ คำนวณจาก ความเร็ว โดยประมาณที่ผมเดินเนี่ยก็ประมาณ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ จะใช้เวลาตกอยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆหรือว่า ไม่น่าจะเกินจาก40นาที ตอนนี้ เดินมาได้ เกือบ2กิโลละ 1,900 เมตร 6โมงพอดี ก็ ถือว่า <laughs> ทำเวลาดี 6โมงพอดี ตอนผมออกมาตีหนึ่ง ตีห้าครึ่ง ตอนนี้เหลือแค่1ชั่วโมง 1ชั่วโมงก็ น่าจะ10กว่านาทีนิดๆ ก็ เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆแล้ว จะถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกครั้ง ตอนนี้เวลาประมาณ 6โมงครึ่งก็ สว่างไสวขึ้นมานิดหนึ่ง ท้องฟ้าที่ เริ่มมีแสงอาทิตย์โผล่ขึ้นทางนู้นเป็นฝั่ง ประเทศบราซิลนะครับ แล้วก็ ตรงที่ผมยืนเนี่ยบอก เรียนให้ทราบอีกครั้งก็คือ อยู่ในพื้นที่ประเทศอาร์เจนตินา เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นะครับ แม่น้ำที่เห็นเนี่ยคือแม่น้ำ ปาราญานะครับเป็นแม่น้ำที่ กั้นระหว่าง ปารากวัยกับอาร์เจนตินา ยาวเหยียดเหมือนแม่น้ำปารัญญานี่เป็นแม่น้ำใหญ่อันดับ2มีความยาวอันดับ2ของทวีปอเมริกาใต้คือเป็นรองแค่ แม่น้ำอเมซอนเท่านั้น พอมาถึงตรงนี้ ก็จะสิ้นสุดแผ่นดินอาร์เจนตินาแผ่นดินอาร์เจนตินาสิ้นสุดตรงนี้แล้วก็ เส้นแบ่งระหว่างอาร์เจนตินาก็น่าจะเป็นจุดกลางน้ำตรงโน้นนะครับแล้วก็ที่เห็นสะพานข้ามไปเนี่ย สะพานข้ามมาเนี่ยก็จะเป็น ประเทศบราซิลนะครับ ประเทศบราซิลแล้วก็แม่น้ำปาราญาเนี่ยนอกจากกั้นพรมแดนระหว่าง ปารากวัยกับอาร์เจนตินาแล้วเนี่ยพอผ่านสุดหลุดพ้นจากอาร์เจนตินาเนี่ยก็รับหน้าที่แบ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างประเทศ ปารากวัยแล้วก็ประเทศอาร์เจนตินาอยู่ตรงโน้น แล้วก็ส่วน เส้นเขตแดนตามธรรมชาติ แล้วก็ยังเป็น เส้นแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการระหว่างประเทศบราซิลกับอาร์เจนตินาเนี่ย ก็มีอีกแม่น้ำอีกสายหนึ่งก็คือแม่น้ำสายนี้นะครับแม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำ อิกัวซูนะครับ ไหลไม่รู้ไหลมาทางไหนก็คือกั้นไปเรื่อยแหละก็ตรงนี้ก็รับหน้าที่กั้น ระหว่างประเทศอาร์เจนตินา ประเทศอาร์เจนตินาตรงนี้ แล้วอันนู้นก็คือ บราซิลนะครับ ที่เห็นรู้สึกว่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ แพขนานยนต์หรืออะไร สักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่า ข้ามมาทางไหนบ้างเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองมาถึงพร้อมๆกันนี่แหละ แล้วก็ตรงนู้นก็ฝั่งปารากวัยก็มีรู้สึกว่า เขาน่าจะ ใช้แพขนานยนต์หรือว่า ใช้เรือเนี่ย ข้ามฟากเรือข้ามฟากสำหรับรถยนต์ น่าจะใช่เนาะแต่ว่าข้ามไปทางไหนเนี่ยไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าภารกิจ ออกกำลังกายยามเช้า เดินมาสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็ สำเร็จตามเป้าหมาย ก็ใช้เวลาเดินทาง เดินขามานี่32 นาทีระยะทางตาม GPS บอกว่า 2.9 กิโลเมตร พอดีพอดี เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องกลับโรงแรมเพราะว่า ต้องเดินทาง กลับ บัวโนสไอเรสมีเที่ยวบินตอนเช้า 11 โมง ก็บินตอนเช้า 11 โมงก็คงกลับโรงแรมแล้วก็ แพ็คกระเป๋าอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ นั่งรถบัสไปสนามบินเลย เห็นไหม ยังอยู่ ไกด์ยังมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ พาชมเดี๋ยวลองขึ้นมาชมข้างบนกันอีกนิดนึง ว่า ไกด์นำเที่ยวไกด์นำเที่ยว ไกด์นำเที่ยว ไม่รู้จะสมนาคุณยังไง ก็ บรรยากาศข้างบนก็ ทำประมาณแค่คล้ายกับเป็น สวนสาธารณะแล้วก็ด้านล่างเมื่อกี้เนี่ยยังมี ร้านขายอาหารขายกาแฟเครื่องดื่มด้านล่างแต่ว่ายังไม่เปิด เดาว่า สายๆอีกนิดนึงก็น่าจะมี ความคึกคักมากขึ้น ขึ้นมาดูข้างบน เป็นยังไงกัน เนี่ยตรงนี้ก็ดีเสียอย่างเดียวมีหลังคา ร้านอาหารบังวิว ก็ คง ลากันจริงๆตรงนี้แล้วกันนะครับ